ชาดกชาติที่ห้าร้อยสามสิบห้า ภูริปัญหาชาดก คนบดีสี่จำพวก ศิลปินมุกดาเมืองนคร เป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องได้ฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าในที่สุดคนทำดีย่อมได้ดี พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า ทีละชนสร้างความดีทีละน้อยก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความดี ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
เสียงเอ้ยเสียง พันว่าเสียงนี่คงจำได้ บ่ลำหมดเมืองไทยไผกะฮู้นั่นละสู่เรื่อง องค์พระโพธิสัตว์เฮาลงมาใส่ศาสตร์หายแล้วยังไปหน้า กะแห้งหลายนอคุณยาย โอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนา โอ้ย นา ฟังเรื่องเมืองใหญ่กวางพญาอยู่ของปัง มีขุนนางบัณฑิตอยู่สนองงานใส่ รวมกันมามีหาพระราชาได้ใส่สวงมีบัณฑิตผู้แก่เฒ่าชราแล้วนั่นสี่คนกำบัณฑิตผู้น้อยน้อยน้อยยังต่ำไว้ยวุฒิแต่ว่าทำงานดีสี่คนบ่เทียมเท่าเอามารวมกันเข้าหมดสุคนทางสี่ ยังบ่สู่ผู้นี้ ผู้นี้คนน้อยหนุ่มไว้ แต่ว่าอยู่บ่ได้ถูกบังคับอิจฉาคนชราประจบประแจงแต่งแต่ความหาเรื่อง เลยได้หนีไปจ้อยวอยวอยจากหน้าที่ เหลืออยู่เพียงสี่เท่ามาเที่ยวเว้าอยู่ยง จนได้หอนหอดทรงพระองค์ทานพระเทวิ ได้ทินลิ้นมาหาทานพระราชาไทยนำปัญหามาให้ไขแจ้งสี่แจ้งไผก็ตอบบ่ได้ ปัญหาไทยผู้อยู่ถึง เหลียวไปเห็นอีเกิงเลยคิดหอดบัณฑิต ให้ไปนำเอามา นั่นตอบปัญหานี้ บัณฑิตเลยได้มาสี่ไขคดีสี่ปอง มีปัญหาสี่ขอคนนี้สี่ประการ ทั้งบัณฑิตก้าวตาน สี่ประเภทของคน หนึ่ง คนเฮาเตะต่อยเฮาดอกแรงเศร้า เฮาหักแข้งไปหน้านั่นคือหลานลูกของทาน หลานเตะพ่อใหญ่เจ้า เล่านั้นก็หักแห้งสองคนเขาด่าแช่งเขายิ่งด่าเฮายิ่งหัก คือบิดามารดาเฮาแห้งแพงกันเขาล้น สามคนจ๋าคนจ๋าเว้าเห็นเฮากะเที่ยวจมจมเท่าใดหนีบ่ได้เฮานั่นกะหักแพง คือผัวเมียให้จื้อไว้หายด่าเธอฉัน สี่ผู้เอาของเฮาทรัพย์สินนั่นย่อนอมเฮาแห่งยอมเอาให้จิตใจบ่เคยจมคือพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเอาให้แห่งนับถือ แม้นสิมาสู่มือยามใส่บาตรข้าเข้าลบ นบจนเมื่อเป็นหอนแห่งนับถือข้ามาไก่พระราชาก็เลยได้เทวดาก็ว่าแมนพระอินทาก็ว่าแมนคนนี้สิประการพระราชานอทานพินาเบิงก็คือจริง ในที่สุดก็คือดีดอกสิ่งดีก็คล้องคุมสุภาษิตก็เขียนไว้แต่ผัดใดประจำเเรื่อง ว่าอปุลติทิโล บุญญาสโทกังโถกปีอชินังที่ละชนเฮาเอ๋ยสร้างความดีทีละน้อยก็เต็มโลน แต่สิ่งดี สาธามี เอ้ยน้อโอ้ยนา โอ้ย เอ นา
พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า ทีละชนสร้างความดีทีละน้อยก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความดี